ดูกันต่อนะครับ ข้อที่ 15 เป็น Pre บดินทร์ห้อง Gifted ปี 63 ต้องบอกว่าปี 63 นะครับ Pre-test ของบดินทร์เนี่ยออกยากทุกข้อเลยครับ ถือว่ายาก ครึ่งหนึ่งเนี้ยยากเลยนะครับ ครึ่งหนึ่งนี้ยากเลย อีกครึ่งหนึ่งก็ไม่ยากกลางๆครับ แต่ว่าไม่มีข้อที่ง่ายเลยนะ ข้อที่ 15 โจทย์บอกว่าช่าง 4 คนกับคนงาน 8 คน ช่วยกันสร้างบ้านหลังหนึ่งเสร็จในเวลา 70 วัน อีกอันหนึ่งคือใช้ช่าง 2 คนกับคนงาน 28 คนเนี่ย จะสร้างเสร็จในเวลา 35 วัน แต่ถ้าให้ช่างแค่ 2 คนเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่า จะสร้างบ้านเสร็จในเวลากี่วัน ใช้ช่างแค่ 2 คน เรามีสูตรตัวนี้ครับ n1 ส่วน t1 เข้าสู่ตัวนี้ได้เลย t เสร็จ n1 ก็คือจำนวนช่าง t1 ก็คือช่าง 1 คนครับ ช่าง 1 คนเนี่ยจะสร้างบ้านเสร็จในเวลา t1 ส่วน n2 ก็คือช่าง 8 คนเอ้ยโทษที คนงาน 8 คน t2 ก็คือ เวลาที่คนงาน 1 คนสร้างบ้านเสร็จ ในเวลา t2 t สอเสือก็คือเวลาที่สร้างบ้านเสร็จครับ อันที่ 1 เนี่ย 4 ส่วน t1 8 ส่วน t2 1 ส่วน 70โอเคนะ ถ้าครูอยากให้ตรงนี้ครับ เป็น 2 ส่วน t1 เพราะว่า t1 หรือว่า n1 มันก็คือช่าง ครูเอา 2 หารตลอด 8 ส่วน 2 หาร t2 เท่ากับ อันนี้เอา 2 หารนะครับ จะเป็น 2 คูณ 70 ออกมาเป็น 2 ส่วน t1 บวก 4 ส่วน t2 เท่ากับ 1 ส่วน 140 อันนี้คือคำถาม อันนี้คือคำถาม 2 ส่วน t1 เพราะว่ากลุ่ม n1 คือช่าง คำถาม นะ เป็นคำถาม โอเค อีกหนึ่งสมการที่ครูยังไม่ได้สร้างขึ้นมาก็คือ กรณีที่ 2 ที่บอกว่า ช่าง 2 คน ช่าง 2 คน 2 ส่วน t1 คนงาน 28 คน สร้างบ้านเสร็จในเวลา 35 วัน เราจะเห็นว่าครับ เราจะเห็นว่า สมการชุดนี้ 2 ส่วน t 1เนี่ย1ส่วน35ครูให้อันนี้เป็นสมการที่ 1 อันนี้เป็นสมการที่ 2 เดี๋ยวเราจะแก้สมการหา t 1 t 2กัน ตอนนี้2ส่วน t 1มันเท่ากัน ถ้าครูเอาสมการที่2ลบ1มันจะเหลือ28ส่วน t 2ไปลบ4ส่วน t 2 1ส่วน35ไปลบ1ส่วน140 28ลบ4ได้เหลือ24ส่วน t 2เท่ากับ140ลบ35ส่วนด้วย35คูณ140 35คูณ140ก็จะออกมาเป็น140ไปลบ35 140ลบ35ได้ออกมา105ถูกไหมครับ140 105หารด้วย35คูณ140 24ส่วน t 2แบบนี้นะ โอเค ก็ลองตัดกันดูครับ5ตัดได้35ไปตัดกับ105ได้ อันนี้เหลือ3 3ไปตัด24ได้เป็น8ส่วน t 2อันนี้ ได้เป็น8ส่วน t 2ไปเท่ากับครับ1ส่วน140ถ้าครูจะทำให้เป็น8ส่วน t 2ครูจะทำให้มันเป็น4ส่วน t 2แบบนี้ครูเอา2หาร2ไปหารก็คือต้องเป็น2ไปคูณ140เพราะว่าเอา2หาร8 140มันเป็นตัวส่วนก็ต้องเอา2ไปคูณ ออกมา4ส่วน t 2เท่ากับ1ส่วน280 1ส่วน280โอเค ตอนนี้เราจะเห็นแล้วครับไอ้ก้อนนี้4ส่วน t 2ไปเท่ากับ1ส่วน1ส่วน280แล้วเราก็มาแทนตรงนี้2ส่วน t 1คือคำถาม 1ส่วน280เท่ากับ1ส่วน140 2ส่วน t 1คือคำถาม140ลบ1ส่วน280หาค่าออกมาได้แล้ว คอรนอก็280ได้2ได้1แป๊บนึงนะครับไม่ตรง ฟึบ กลายเป็น1ส่วน280 2ส่วน t 1เท่ากับ1ส่วน280ก็แสดงว่าถ้าเราให้ช่าง2คนเนี่ยช่วยกันทำงาน งานจะแล้วเสร็จใน280วัน คำตอบก็คือ280วันนั่นเองครับ เป็นคำตอบออกมาสำหรับข้อที่15เรียบร้อยครับ ไปดูกันต่อได้เลยครับข้อต่อไป